แต่พี่ไม่มีทางทำให้ผมพูดคำนี้ได้ผมเชื่อ ผมให้พี่เลยไม่รู้
รู้แล้วเหรอ เหรอ
ใช่แต่ผมจะรู้เพราะว่าผมอยากรู้ให้พี่ถามอ่ะพี่ล่อผมดิ
ลอง สมมติเราไปเดินทางไปที่เกาะ <laughs> โอเคไหม
ครับ
ผู้โดยสารแน่นลำเรือเลย เรามาทีหลังเราจะไป ลำนี้หรือจะรอลำที่สองหรือว่าจะจ่ายเงินเพิ่ม
ผมรอลำเนี้ยผมรอลำเนี้ย พี่ล่อผมดิ
โอเคเดี๋ยวเปิดคลิปก่อน
นี่ไงผมก็เลยจะเปิดผมจูปิเตอร์3รอบแล้วเนี่ย
เนี่ยสเตฟานมันเก่งหมดละ
Jupiter Dancing
ไม่กูอยากเป็นคิด
อ๋อ ไอ้นี่มันจะแซว
Jupiter Dancing ภูมิใจเสนอคำต้องห้ามสเตฟาน
เซ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ฟาน
ผมประทับใจมากนะที่เราไปถ่ายกับสเตฟานมา
ใช่เราไปถ่ายกับพี่ฟานมา
เราประทับใจมากนะ
เราก็พอเข้ามาในกองเสร็จแล้วเขาก็เริ่มพูดไปเลยไม่แนะนำอันนี้เราพูดไปเลยดีกว่า
พูดเลยไม่ พูดเราไม่พูดถึงช่องเราด้วยตอนนั้น
ไม่พูดถึงเลย
แล้วเราไม่รู้จักเราเลย
ไม่คิดว่าจะชวนมาแล้ว
เพอตอนนี้พี่ฟานจำชื่อเราได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะไหนลองนี้พี่
เติ๊ด พี่เหว่ง
เอา
เฮ้ยมันท่องมาแล้วเว้ยแต่มันยังไม่เคยหานะ
บอย
บอก อันนี้น้องนัทจากช่องบารามาพี่
อ๋อ
บางละมาดครับผม
เป็น FC พี่ฟานมานาน
อ๋อขอบคุณมากครับ
แต่จะเลิกเป็นวันนี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกัน
เฮ้ย เดี๋ยวไปเที่ยวกับพี่ฟานนะ
มันเขินจริงนะนั่นอ่ะ
เขินจริง
เขินจริง
ก็คราวที่แล้วที่กลับมาจากถ่ายพี่ฟานอ่ะไอ้นี่ถามตลอดเลย
พี่ฟานตัวจริงหล่อไหมหยาบคายไหมครับพี่
ไปไม่ดู
พูดมาเหมือนจะดีอ่ะ
เราจะเรียกพี่ฟานเป็นแบบไม่เหมือนช่องอื่นไหมเราเรียกเฮียฟาน
เฮียฟาน ไม่ได้นะมันเด็กกูอ่ะกูเรียกอ้ายฟานได้ไหม
ไอ้ฟานก็เหมือนช่องอื่นน่ะ
อ้ายฟานก็เหมือนมันไง
พี่ฟานเคยดูไหมคำต้องห้าม
ไม่เคยดู
ไม่เคยดูตะกี้เรียกรายการแล้วว่าอะไรนะหนึ่งคำอะไรอะอะไรนะอะไร
ผมไม่เคยดูคำต้องห้าม
คำต่อต่อคำ
นะพี่อะไรนะ
พอดีคำพอดีคำ
พอดีคำ
พอดีคำ
พอดีคำ บอกว่ามาแข่งมาเล่นรายการพอดีคำ
ก่อนที่จะไปดูเฮียฟานแพ้กันนะครับสำหรับสายเกมนะครับต้องไม่พลาดกับเกมสุดแฟนตาซีแห่งยุคอย่าง Genshin Impact
ร่วมออกสำรวจทวีปเทวัตเพื่อตามหาฝาแฝดที่หายตัวไปในเกม Open World Action RPG ที่ให้ผู้เล่นสำรวจโลกอันสวยงามและกว้างใหญ่ได้ตามต้องการ
ตะลุย quest เนื้อเรื่องที่น่าสนใจพร้อมทำความรู้จักและตกหลุมรักไปกับเรื่องราวของเหล่าตัวละครสุดพิเศษที่มาพร้อมเสียงพากย์มากคุณภาพจากนักพากย์มืออาชีพครับ
เพลิดเพลินไปกับระบบธาตุทั้ง 7 อันเป็นจุดเด่นที่ผู้เล่นต้องผสมผสานคอมโบธาตุต่างๆเพื่อหาสไตล์การเล่นของตัวเอง
Genshin Impact นะครับจะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนเพื่อตีบอสหรือทำกิจกรรมต่างๆก็ทำได้ไม่มีเบื่อเล่นเพลินๆได้ตลอดเวลาทั้งในและนอกบ้านนะครับเพราะมีมากมายหลายแพลตฟอร์มตั้งแต่ iOS Android iPad PC และ PlayStation ให้เฮียส่งเข้าเกมเลย
ไปเล่นกันเลยครับทำพอดี
เดี๋ยวผม
เดี๋ยว
ได้
จัดการพี่ปาน
เปิด อย่าเพิ่งให้
จัดการเฮีย
เขาได้ให้เฮียฟานได้มีโอกาสได้พูดบ้างดีกว่า
เฮียลองถามดู
ลองแต่ถ้าตายแล้วก็จริงๆเลยนะ
โอเค
อ่ะเริ่ม
เคยดูช่องผมปะ
ผมดูช่องพี่ประจำเลยจ้า
โอเคถามแค่นี้แหละ
อ๋อ
เฮียไม่อยากให้มันเป็น FC แล้วใช่ไหม เฮียเคยมีร้านอาหารไหมเพราะเฮียทำอาหารเก่งมาก
เคย
เคยมีไหม
เคย
ร้านชื่ออะไรครับ
อีโบโล
เปิดอยู่แถวไหนครับ
เฮ้ย ทองหล่อ
แล้วตอนเนี้ย เฮียตอนเนี้ย
แม่เลิกแล้ว
เลิกทำแล้ว
ไม่เลย
เลิกทำแล้ว
ผมว่าเฮียเขารู้แล้ว
ใช่แล้วตาจริงจังด้วย
อ่ะ ถ้าพูดเรื่องฟุตบอลนี้พี่เติ๊ดคุยด้วยกันได้ไหม
เกินไปครับไม่รู้เรื่อง
พี่เติ๊ด
แล้วปกติพี่ไม่ดูบอลอ่ะหรอ
อ๋อคำว่าลุกเหรอ
ใช่มั้ง
ลุกเกี่ยวอะไร Star Wars วะ
กับ อ่ะแล้วไม่ปกติพี่ไม่ดูบอล
เกมมันตึงเกินเอาแบบ
ทุกคนผ่อนคลาย
อ่ะพี่ทำอะไร
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
เออ
ผ่อนคลายผ่อน
ผ่อนคลาย
ผ่อน
คลายอ่ะ
ผ่อนคลาย
คลาย
อ่ะ
อ่ะพี่
อ่ะ
อ่ะ
คืนนี้ไปไหนอ่ะ
นอนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อน
อ่ะโอเค
ผ่อนคลาย
นอนผ่อนคลายใจเย็น
ผ่อนคลายสบาย
มันจะได้
ไม่ไอ้ผ่อนคลายเนี่ยคือล่ออะ
ใช่
โ
อย่าไปเฉลยมันนะกูหมั่นไส้มันอยู่ อีกมาได้ครึ่งเดียวอีกนะ
อ่ะแล้วพี่เติ๊ดเนี่ยพี่เติ๊ดปกติพี่เติ๊ดไม่ดูบอลใช่ไหมแล้วพี่เติ๊ดทำอะไร
นอนนอน
ครับผม
Seven days will be on. So love you will remember.
เฮ้ยคำว่านอน
ผมเนี่ยต้องขออนุญาตเลยนะฮะขออนุญาตเลย
ครับ
ต้องฆ่าพี่ให้ได้ทำไมผมขอเป็นคำถามเชิงลึกเลยนะฮะ
ได้
ทำไมพี่ฟานถึงได้ฉายาว่าฟานเพื่อนโดครับ
เดี๋ยวดิ ไม่ได้ถามเลยเนี่ยผมถามมั้งดิ
อ้าวได้ครับผมที่ถามมาเลย
อายุเท่าไหร่
25มันจะอยู่บนหัวกูได้เหรอ25ครับ
เหมือน20เลย
ขอบคุณ
โดลา
คำว่าอะไรครับ
น่าจะเปิด
เฮ้ย
นี่เขารู้นานแล้ว
เฮียตัวจริงว่ะ
รู้นานแล้ว
คำว่าอะไร
อะไรไม่รู้หรอก
รอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย
เกินโอ้โห
ผมใช่ป่ะ
เฮียโกงก็เปล่าเนี่ย
ไม่ได้โกงก็ถามไม่ถามมาแบบมันรู้อ่ะ
ผมเหรอ
ใช่
เริ่ม
เกมมึงกล้าไหม
ไอ้นัท ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เป็นไรสันนิบาตเหรอ
ขอเก็ตเหรอ
พี่ฟานเก่งกว่าเอาพี่ฟานก่อน
เขียงสิสเตฟาน
ครับ
เคยไปสถานีรถไฟไหม
ไม่เคยผม ไม่ขึ้นรถไฟ
ขึ้นเครื่องบินไหม
ขึ้น
ทำอะไรบ้างก่อนเครื่องบินพูดมา 3อย่างทำอะไรก่อนขึ้นเครื่องบินทำอะไรมา3อย่าง
BTS เคยขึ้นไหม BTS เคยขึ้นไหม BTS เคยขึ้นไหม
แต่งตัว
แล้วสั้นๆเร็วๆ1 2 3
ฉี่เที่ยวนอน
พี่เติ๊ดบอก3อย่างสนามบิน
รอ
แล้ว
กิน
คนเก่งคะ ช่วงนี้เหนื่อยไหม มีท้อบ้างหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวตัดตรงนี้ไปสลับนะเดี๋ยวผมจะจัดการพี่เติ๊ดให้ดูนะครับ
<laughs> โอ้
เก่งมากอ่ะ
เออ
มีการใช้ผมมาล่อก่อนด้วยนะ
ใช่ใช่ไอ้นัท
ครับพี่
น้ำบินบอก3อย่าง
รอแอร์
แลโอ
อ้าวหวนได้เหรอ
สบาย
สนามบิน
สนินบาม
สุวรรณภูมิ
สุวรรณพันธ์
BTS
เบสทีบี
ผิดเจิน
คิดไม่ออก มึงถามเร็วไปอ่ะ
อ่ะผมถามเร็วผมถามเร็ว
โคตรเก่งเลยอ่ะ
โคตรโหดโคตรโหด
เฮ้ยทำไมวันนี้
เคียงซี่อยู่บนหัวผม
มา
แต่พี่ไม่มีทางทำให้ผมพูดคำนี้ได้ผมเชื่อ ผมให้พี่เลยไม่รู้
รู้แล้วเหรอ เหรอ
ใช่แต่ผมจะรู้เพราะว่าผมอยากรู้ให้พี่ถามอ่ะพี่ล่อผมดิ
ลอง
พี่รอผมดิ
พี่ล่อผมดิ
เดี๋ยวเอามาเอาไป
นี่ไง เนี่ย จริง
พี่ล่อหลอกผมสิ
โอเคโอเค
นี่
โอเค
ของจริง
โอเคสมมติเราไปเดินทางไปที่เกาะ
ครับ
โอเคไหม ผู้โดยสารแน่นลำเรือเลย เรามาทีหลังเราจะไป ลำนี้หรือจะรอลำที่2หรือว่าจะจ่ายเงินเพิ่ม
ผมรอลำเนี้ยผมรอลำเนี้ย พี่ล่อผมดิ
โอ้ตายเลยอย่างนี้
เฮ้ยทำไมวันนี้พี่เก่งพี่เหว่งเก่งยังอ่ะ
เฮ้ยพี่ 3 แต้มเลยเนี่ย
คำว่าเก่งครับ อ้าวไม่ใช่คิงซี่แล้วอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรแกอะไร
ยังไม่มีทันเล่นเลย
โคตรฉลาดอะ
ยากอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าได้แล้วนะตอนนี้นี่ถามอะ
ทำไมอ่ะ
ผมว่าจริงละ
อ้าวก็ไม่พูดคำผวนเขาไง
อ๋อคำสุดท้ายเหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อ
ออกกันเลยอันนั้นคิดไม่ออกจริง
คิดไม่ออกจริง
นึกว่ารู้เลยอะ
ไม่รู้แล้ว
กินจีนีแพ็กดียังไง
ลื่นปรื๊ด
อะไร
อะไร ตอบ
ภาพลื่น
ลูกค้าไม่พอใจแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยนะ
งั้นถ้าผมแล้วผมตาย
ทำไมถึงสนุกอ่ะ
พิกเซลมันช่างสุดยอดไปเลย
สุดยอดยังไง
มันทำให้เราเพลิดเพลินและมีหัวใจ ที่อยากจะเล่น พี่เติ๊ดเคยดูพี่ฟานบ้างหรือเปล่า
ฟ้า
บ่อยๆอาทิตย์ละ3
บ่อยแค่ไหน
ครั้ง
รายการอะไรที่ดู
Be MyQuest
กับ
Acting the Coach
โอ้ย ผมเสียความมั่นใจผมกลัวหมดละ
พี่เติ๊ด พี่โต๊ดพี่โต๊ด
พี่โต๊ดไม่มี
พี่ฟานคุณเป็นคนอย่างไรอธิบายมา
นิ่งนิ่ง
ชอบ ฮะ
นิ่งนิ่งๆเหมือนกัน
ชอบค้นหาอะไรแบบ เปิดโลกไหม
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
เล็งเป้าหมาย ล็อกเป้า
ไม่จริงโกหก
จูจ้ง
ดูหนังไหมดูหนังไหม
โห
วันนี้ไม่ใช่วันของเติ๊ด
มันถึงเวลาแล้วเว้ย ถึงเวลาที่มึงจะต้อง support ตัวเอง พาตัวเองไปในที่ที่มันมีความสุข ที่ที่มันมีรอยยิ้ม
กิน
อย่าลืมว่าตัวมึงเองก็ต้องการความ support จากตัวมึงเองเหมือนกัน
วันนี้ไม่ใช่วันของเติ๊ดเลย
อะไรอ่ะ
ปกตินี่ชนะตลอดเหรอจริงปะเนี่ย
ไม่ตลอดบ่อย แต่ไม่ใช่วันนี้โทษ
หัวเราะน่าเกลียดมากเลยเฮีย
แต่ดูเขาภูมิใจมากนะ
ไม่ใช่
พี่ฟานคิดว่าพี่ฟานจะทำรายการใหม่บ้างไหมครับตอนนี้
คิดอยู่
คิดอยู่
รายการอะไรครับเกี่ยวกับอะไรดีครับ
กะจะก๊อปเทพลีลา
เฮ้ยโอฮาน่าทำมาแล้ว
กะจะก๊อปโอฮาน่าและเทพลีลารวมกัน
เหมือนด้วย
อ๋อ
ทำเป็นรายการใหม่
ใช่ชื่อเทพโอฮาน่า
น่าสนใจ
โดยช่องสเตฟาน
ใช่
แปลกเท่าไหร่
พี่ช่องพี่อ่ะดียังไง
ก็ดีเพราะมีพวกกูนี่แหละ
ถ่ายดีไหมผมไม่เคยดู
ปกติก็บันทึกดี
เนี่ย
บันทึกอะไร
ได้แบบพวกประเภทแบบ
บันทึกอะไร
บันทึกภาพใหม่ๆภาพใหม่ๆ
บางครั้งความสุขบางอย่างมันไม่หวนคืนกลับมา มันผ่านแล้วมันผ่านไป
ไอ้เหี้ย
คิวเลยคิวเลย
คิวเลย
เฮ้ยหัวเราะอย่างนี้เหมือนคนขี้โกงเลย
แล้วช่องพี่ฟานเนี่ยถ่ายดีไหม
ครับ ถ่ายดี
มีภาพสวยไหมภาพสวยไหม
You are so beautiful.
ฆ่าตัวตายแล้ว
จะรอดอยู่แล้ว
เฮ้ยใช้ได้นะคำบนหัวคำว่าอะไร
คำว่าอะไรครับเฮีย
เสียงเหรอ
ไม่ถูกไม่ถูก
คราวหน้าเรียกมารายการยากๆหน่อยได้ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เหลือกี่รอบ3
ดูบอลเมื่อคืนไหม
ดู
รู้จักคุณพิษณุลิงกัดไหม
ไม่รู้จักเลย
แล้วแต่
เดี๋ยว
เขาหน้าตาเป็นยังไงตายกูตายใช่ไหม
ยัง ยัง
ยัง
เขา หลายคนอาจจะไม่รู้จักเขาเขาเป็นคนภาคยุคเก่า
เขาเป็นอะไร
ภาคอะไรอ่ะภาคอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้กูได้คิวปะวะกูโยนคำว่าภาคไปอ่ะเฮ้ยได้ไหมอ่ะโอ้ย กูล้างแค้นมึงแล้ว
เขาภาคอะไรเขาภาคเทนนิสไหม
กูไม่พูด
เขาภาคยังไง ไหนทำให้ดูหน่อย
เขาตะโกนเสียงดังมากเขาตะโกนเสียงดังมาก
ขอให้นายหามันเจอนะ ความหมายของการมีชีวิต
ก่อนกูตายอ่ะเกือบโดนแล้วแต่กูตายเองก่อน
เฮ้ยอะไรวะเสียงเหรอไอ้ฮี
คำนี้โคตรยาก แต่พี่เติ๊ดทำได้ครับ
คำนี้ยากมากนะครับที่จะมีคนฆ่าได้อะแต่ว่าผมทำได้
พี่เคยฟังเขาพากไหม
เขาพากยังไง
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าเขาพากเสียงดัง
พูดออกมาผม ไม่เขาอ่ะ
กูเหรอ พี่รู้ไหมว่าพี่ฟานเขาเคยเล่นละครรู้ได้อย่างไร
แน่นอนครับ
รู้ได้อย่างไร
ช่อง7
รู้ได้อย่างไร
ที่บ้านมีทีวี
แล้วสมัยพี่ฟานเนี่ยสมัยพี่ฟานพี่เติ๊ดน่าจะวัยรุ่นแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่หล่อเท่าพี่คิดว่าพี่หล่อเท่าพี่ฟานไหมในสมัยนั้น
ไม่อยากพูด
ตายเล่นอย่างนี้ นั่นเมื่อกี้ก็กูไม่พูดกูไม่พูด
ไอ้อ่อน
ได้ อันนี้คิวนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เก่งมากเลย
เก่ง
แต่อันนี้คือเหมือนกูอยากฆ่าตัวตาย
มันกดดันน่ะ
ไม่รู้คำว่าอะไรคำว่าอะไรครับ
ชีวิต
เคย
ไม่ถูกครับ
ไม่ใช
อะไรอ่ะ
่
เจอแป้งคิวไปอีก2มาแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
เอาจริงแล้วนะบอสเอาจริงแล้วนะพี่เติ๊ด
ชอบเล่นบอร์ดเกมอะไร
อวารอน
ทำไมอ่ะ
หลายคนสนุก
พี่ฟาน
เอา
อ่ะ
ทำไมชอบเล่นเกม
สนุกสนุก
This is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh.
จริงเหรอ
จบเลย
กูพูดคำแรกด้วย
ทำไม ชอบเล่น Genshin Impact
เติมสนุกแล้วพี่เติ๊ดอ่ะ
อะไร
ชอบเล่น
คุณผู้ชมดูนะครับ
ดูนะครับทักษะ
ดูครับ
คำนี้ยากมากนะ
คำนี้โคตรยากเลยนะ
ดูไว้ให้ดีนะครับ Genshin Impact เอาไหมเรื่องนี้
กับสปอนเซอร์เราเหรอ
ใช่
ก็ยินดีอ่ะยินดีอ่ะ
เขามีตัวละครอ่ะใหม่ๆอะไร
พูดเขาไปกดเอาใช่หรอ
<laughs> เขาเป็นเกมแนวไหน
เคนชิโร่
Open World Action RPG เล่นเล่นไปแล้วก็ไปเจอศัตรู
เขา คำโมโหผมคำว่ากาเม่ เขา ได้ เติม character ในภาคนี้กี่ character ครับ
ดีย่าและมิกะเป็นตัวบอสเลย
น่าตกกระใจมากเลยนะครับ
เร็วเร็ว
ผมเคยเล่นเกน ชิน
เกนชินพูดไปเลยไม่ใช่
เกน
มันคือคำว่าเกมไงพี่กลัวอะไรอ่ะ
ชิง อ่ะผมเปลี่ยนเรื่องได้ไหม
ดีย่าและมิกะเป็นใคร
เป็นสัตว์ประหลาด
ไม่ใช่
เอานะ เกม
ไม่ใช่ครับพี่
ยากเกินอ่ะ
ยาก
ยากยาก
คำว่าอะไร
ตัวละครเหรอ
โอ้โห
ละครตัว
อ่ะตาสุดท้ายตาสุดท้ายนะครับตาสุดท้าย
โอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ผมแปะให้พี่เหว่งเลยได้ป่ะ
ได้
ได้อ่ะพี่เลือกเลยเอาเวงหลับตา
มันไม่เกี่ยวกับนี่มัน ไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยหรอกอะ
ผมเอาจริงและผมจะไม่ตายไว ตายแล้วมั้งเนี่ยกู
พูดเรื่อง Genshin Impact เอาไหมล่ะ
ตั้งแต่เยาว์วัย ผมเล่นวิดีโอเกม
ผมแปะให้พี่เหว่งเลยได้ป่ะ
ได้มันไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยหรอกอะ
พี่เหว่งเข้าฟอร์มแล้วนะครับ
ตอนเด็กพี่เล่นเกมอะไรครับพี่เติ๊ด
มาริโอ
เล่นกับใคร
เพื่อน
พี่ฟานเล่นเกมตอนเด็กไหมครับ
เล่นครับ
เล่นกับใคร
เล่นกับเด็กๆแถวบ้าน
โตขึ้นมาหน่อย ในยุค millennium พี่เล่นอะไรครับ
บาสเกตบอล
เล่นกับใคร
เพื่อนฝูง
ยุค 2000 พี่เล่นอะไรครับ
เล่นเกม
ยังเล่นเกมอยู่
เล่นเกมผมเล่นเกมตลอด
เล่นกับใครครับ
เล่นกับเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เราไม่ได้ตามหาคนที่ดีที่สุด แต่เราแค่เลือกที่จะตามหาคนที่ลงตัวที่สุด คนที่เขาอยากมีเราจริงๆ
กูมันจะบอกว่าอะไรวะให้เตฟานถามบ้างเห็นเงียบมานานแล้ว
ก็เลยถามนี่เลย
เหลือ2 คน
ขอบคุณครับ
นัดถ้าเราเดิน3 เมตร ใช้เวลา1 นาทีเราไปห้างสรรพสินค้า5 เมตร
นั่งตุกตุกไม่เดินไม่เดิน อะไร อะไร
อ้าว
ว่าแล้ว
พี่เติ๊ดคำว่าอะไรครับ
พี่เติ๊ดคำว่าอะไร
อันนี้พี่เติ๊ดคิวนะ
รู้
รู้นี่คือ
รู้คืออะไร
เราบืนลำพันเลยตอบ
ไม่ตอบว่าคำว่ารู้ อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะเด็ก
อ๋อพี่เติ๊ดมาไป
ได้มาไป
เกมนี้สร้างมาให้บอสสองคนเขาชนะอ่ะ
ไม่ใช่มึงเห็นเกมแพ้มีเทปวันที่ลงไปอ่ะที่มีส้มวีมากูได้ที่โหลได้2แต้มเอง
แต่
จริงเหรอ
จริง
ผมชนะที่หนึ่ง
เทพอะเทพลีลาจริงๆคนนี้
Jupiter Dancing
อันนี้แค่ลีลานี่เทพลีลา
อ๋อ ไอ้สเปรย์ฟาน
เฮียอยากดูลีลาเขาไหมล่ะ
ใครนะที่ยังไม่เคยเล่น Genshin Impact เช่นผมเป็นต้นสามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีอัปเดตใหม่กับ
ใช่ก็บอกเลยพี่ไง
patch 3.5 หรือว่า 3.5 พรจากสายลมและก็ดอกไม้
นี่
ภาษาอังกฤษก็คือ Wind and the Flower
นี่เป็นไง
ที่มาพร้อมกับ2ตัวละครใหม่นะ
สุดยอด
โอเคโอเคผมขายภาษาไทยพี่ขายภาษาอังกฤษโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
โอเคไหม
โอเค
ที่มาพร้อมกับ2ตัวละครใหม่อย่างดีย่าและมิกอะพร้อม quest เดินเรื่องใหม่ให้ทุกคนได้ไปติดตามกันนะครับ
Is come from two person แบบ similar กันเลย
โหลดมาเล่นได้แล้วนะครับทุกวันนี้นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะตามไม่ทันเพราะว่า Genshin Impact เนี่ยเริ่มตอนไหนก็ได้ไม่พลาดอะไรไปแน่นอนครับ
Don't miss it ปิดคลิป
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณเฮียฟานด้วยนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากั
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่บัน
แค่นี้ครับ
นี่
ให้เฮียเขาโปรโมทช่องหน่อยดิ
ไม่ให้
ให้เฮียโปรโมทช่องไหน
พูดไป
อย่าลืมมาดูช่องเทพลีลานะครับ
อ่ะได้เราโปรโมทช่อง
คอยติดตามเทพโอนาน่าด้วยนะครับ
เทียมหมดแล้ว
ใครที่สนใจเรื่องฟุตบอลดูฟังเขาพูดเพลินๆอย่างสเตฟานหรือว่าสนใจอาหารไปเลือกไปช่องเกนชินนะครับ
ไปช่องไหน
ฮ่าฮ่า
ช่องอะไรนะ
แต่สนุกจริงนะเกมเนี้ย
แอนตี้
ดู ช่องอะไรชื่ออะไรนะ
ฮีโร่
Anti Hero
ช่อง Acting Hero ใคร
แอนตี้
ถ้าเราคิดชื่อช่องใหม่ไม่ออกนะ
Anti
Acting Hero
โอเค Anti Hero แต่ถ้าเป็นรายการเกี่ยวกับอาหารได้ฝีมือเทพๆแบบเขานะอร่อยทุกเมนูนะไปที่ MyQuest
ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับยินดี
สนุกมากเลย
ขอบคุณครับ
ยินดียินดีให้เฮียบ้านไปคลิปนี้
ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมติดตามช่องเทพลีลาด้วยนะครับ นี่ได้จากการเป็นนักแสดงมาก่อนเนี่ยถึงพูดอย่างนี้ได้เรียนนะ
พูดได้ดีแฟดแฟดแบนแบน
วิธีเดียวกับที่ร้องเพลง
อ่ะไป
เทพลีลา เทพลีลา